Group one group one stand in line here. Group two เมื่อกี้ค่ะดูหนูเด็กเก่ามาเลยเด็กใหม่ก็ได้คนไหนจะเด็กใหม่มาเด็กใหม่แล้วมานะกับประทีปเลยมาลูกมานะกับประทีปแล้วหนูมาลูกหนูสู้ไหมผู้หญิงสู้มาน้องเสื้อสีชมพูหรือส้มไม่รู้ครูมองไม่ค่อยออกสีแย่ตาบอดสีอยู่อ่ะหนูยืนนี่ stand in the line โอเค stand in line ยืนเป็นแถวลูก face to the board หันหน้าเข้าหา board face to the board เอามาอีกลูกมาหนูมาที่ลูกหนูฝั่งนี้มาเร็วเร็วหนูขาเชิญมามาแล้วเมื่อกี้เราแพ้ตอนนี้เอาชนะเร็วมาเลยเจ้าวาดวัดพนัญเชิงเลยเลยนะโอเค please step back โอเคโอเค step backward backward three step backward ถอยหลังสามก้าว three step backward อาจารย์ three step backward ครับโอเคอ่ะทีนี้เด็กเราให้ห่างนิดอาจารย์ขาถ้าตรงนี้อาจารย์ต้องหาคนมาช่วยยึดหนูช่วยยึดก่อนแต่ยึดทางนี้หน่อยลูกโอเคทีนี้อาจารย์จะให้คนละคนที่หนึ่งอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าอาจารย์ไม่อาจารย์ก็นับอย่างนี้โอเค please count your member 1 2 3 4 5 6 สมมติ6คนนะคะโอเค sit down please ถ้าอาจารย์ให้เล่นทีละคนอย่างนี้ก็ได้แต่มันไม่ตื่นเต้นมากเท่าไหร่นะคะคุณครูจะเรียก number ถ้าครูบอกว่า number 5 คนที่5ทำไมฮะของแต่ละทีมทำไมฮะต้องวิ่งไปแข่งเพราะนั้นเด็กเขาต้องทำไมด้วยฮะต้อง listen carefully okay which number that the teacher will call out okay number 6 หมายเลข6ก็ต้องวิ่งนะฮะเพราะนั้นทุกคนจะทำไมฮะจะตื่นเต้นจะกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะคะโอเค you understand อาจารย์ต้องสาธิตก่อนโอเคคำนี้นะลูกสมมติคำนี้คือคำอะไรคะที่ถูกต้องลูกเราก็นี่คะเรียงกลับมาให้ถูกต้องลูกเห็นไหมคะลูกอันนี้คือคำว่า there เราต้องเรียงกลับมาให้ถูกต้องโอเค get it เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์จะเล่นเกมอะไรอาจารย์ต้องอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างให้เขาเห็นชัดเจนนะคะโอเค Are you ready? Number 2 1 2 3 go เอาละขายสิบหน่อย Yes group โหเจ้าวาดไวไวโอเค very good อ่ะเมื่อกี้ที่ช้าไม่ใช่เพราะเจ้าอาวาสเลยนะฮะเป็นเพราะลูกศิษย์วัดเอามาให้ฉันช้าไม่ทัน หมดแรงโอเค group 2 1 point โอเค next ถ้าอาจารย์ขาทำไมดิฉัน ปิดพวกคำเหล่านี้ไม่ให้เด็กเห็นเพราะอะไรฮะ ให้โฟกัสไปที่ คำเดียวก่อนนะอาจารย์นะคำเดียวก่อนสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยคือทำอะไรแล้วให้เขาเข้าใจง่ายๆ อย่าไปให้เขาสับสนเพราะไม่งั้นเขาจะดูทุกตัวเลยเขาจะดูทุกตัวเลย ก็จะทำให้เขาทำไมฮะ โอเค Are you ready? Number 5 เร็วห้าห้าห้าเร็ววิ่งอีกวิ่งอีกห้าเร็วดิน้อง number 5 แถวเรามีหกคนอ่ะเร็ว เดี๋ยวหมายเลข6หนูก็วิ่งอีกนะลูกนะยังไม่มีใครออกอ่ะ โอเค เร็ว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 ออกช่วยจะบอกอ้าว Which group finish first? Group one. Okay, what is this word? ให้เด็กให้อ่านคำด้วย Okay, what is this word? Field. Okay, next word. ตามกลางนะ ถ้าเด็กเขาไม่ได้ให้เขาดูที่ big book อาจารย์ big book เราต้องอยู่ที่กลุ่มตลอดเวลานะคะ โอเค Number one. โอ้ย number one เสียงโอยดังมากเลย Yes, very good. ทางนู้นที่บ้านไม่มี buffalo โอเค ยังมาไม่ถึง โอเค Group two. What is this word? Buffalo. Very good. อาจารย์ขาแล้วพอเด็กเห็นสลับคำอย่างนี้ อาจารย์ขาเด็กอาจารย์ที่เวลาออกข้อสอบอะไรเขา jumble words อย่างนี้ ไม่มีปัญหา แม้กระทั่ง jumble sentence เอาก็ประโยคมาเมื่อกี้ เราก็สลับประโยคมาเมื่อกี้นะ เนี่ย there was buffalo เราก็สลับ buffalo ไปต้นไปเลย ให้เด็กเรียงกลับมาเป็นประโยคที่ถูกต้อง jumble sentence ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะ The last one, the last one เอาตัวอย่างง่ายๆนะคะ เอาตัวอย่างง่ายๆโอเค number six เร็วหกเร็ว โอ้ไอโอเจ้าอาวาส นี่แกได้หลายปรริญญานะเนี่ย หลายปรริญญาปีหน้าจะเป็นอะไรนะเจ้าคณะ ไม่เจ้าคณะลิเก โอเค What is this one? Went. Very good. Give them a big hand. โอ้เก่งมากลูก หนูนั่งที่ได้นะลูกนะ อาจารย์ขา ตอนนี้เราจะเล่นเกมบิงโก หนูขาบิงโกอ่ะบิงโกเราเล่นง่ายๆ อาจารย์ก็อธิบายนักเรียนอีก โอเค How to play bingo game อาจารย์ก็แจก หนูขาขอตารางตัวอย่างหน่อยลูก ไม่มีอยู่นี่อ่ะ บิงโกเกมนะคะ เราก็มีกระดาษไม่ต้องใหญ่ก็ได้สำหรับเด็ก A4 เราก็แจกเป็น2ตัดเป็น2แล้วก็ทำแค่ง่ายๆสำหรับเด็กเล็กๆ กี่ช่องคะ How many boxes?
Nine อาจารย์ให้เด็กเดาคำว่าคุณครูจะพูดคำอะไร เนี่ยในเนี้ยให้เขาลอกไป สมมติคนแรก เฮ้ยครูต้องพูดแน่ๆเลย เด็กเขาลอกไปนะ เด็กก็จะเขียนอย่างนี้อะไร บางทีในเนื้อเรื่องมันมีเยอะกว่านี้แล้วก็ว่าไปเด็กเขียนไปอะไรนะ ทีนี้บางทีอาจจะคำเหมือนกันแต่เขาวางช่องคนละช่อง ก็บิงโกช้าเร็วแตกต่างกันนะอาจารย์นะ สมมติคำแรกที่ฉันพูดว่า buffalo บางคนเขียน buffalo ไว้ตรงนี้ นะคะก็กาแต่ดิฉันเขียน buffalo นี้เราก็บอกว่าโอเค please if I say any word okay and you got it please cross the word like this นะคะอาจารย์ก็อธิบายนะคะกากบาททับคำนะคะ cross the word if the second word I say two two มาทางนี้ โอ้ย ยังไม่ได้ แต่ถ้าคนไหนเขียน two ตรงนี้นะคะ ก็กากบาทตรงนี้ก็ใกล้แล้ว ถ้าอาจารย์หมดทั้งแนวอย่างนี้ เรียกว่าบิงโก หมดแนวตั้งอย่างนี้ก็บิงโก หรือทะแยงอย่างนี้สามคำถูกต้องก็บิงโก หรือทะแยงอย่างนี้ก็บิงโก หรือแนวนอนอย่างนี้ก็บิงโก Get it? เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคำจะไม่เยอะสำหรับเด็กเล็กๆ แต่เรียงช่องแตกต่างกัน ก็บิงโกแตกต่างกัน อ่ะ คนนี้มี buffalo มี two สองครั้งยังไม่บิงโก แต่ถ้าบางคนเขียน buffalo ตรงนี้เขียน two ตรงนี้คำสุดท้ายใกล้เคียงแล้ว อ่ะ สมมติอีกคำหนึ่ง was อ่ะกา was ได้ was ได้ to แล้วไอ้นี่ก็ยังไม่บิงโกสักทีหนึ่งนี่ก็ยังไม่บิงโกยังขาดคำว่า pond คำว่า field อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กคนไหนที่ กาอย่างที่ดิฉันบอกนะคะ แนวนอนทั้ง3แถว หรือแนวตั้งทั้ง3แถว หรือแนวทะแยงทั้ง3แถว ให้ตะโกนบิงโกดังๆ อาจารย์ก็ให้รางวัลเป็นคะแนน 19 อะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าอาจารย์มีดาวมีอะไรอย่างที่ว่านะคะ หรือถ้าอาจารย์มี ขนมนมเนยลูกอมอะไรก็แจกเด็กไปเลยนะคะ ยังไงก็ตอนเช้าท่านเจ้าอาวาสก็ไปที่วัดพนัญเชิง แล้วก็ขอหลวงพ่อมาสักนะคะกระป๋องหนึ่งนะคะเอามาให้รางวัลเด็กท่านให้ค่ะท่านใจดีนะคะ นี่คือเกมอะไรฮะอาจารย์เกมอะไร เกมอะไรฮะอาจารย์ อาจารย์ spell bingo B I N G O เขามีเพลงนะ There was a man ใช่ไหม He has a dog and Bingo was his name. O B I N G O B I N G O and Bingo was his name. O แล้วก็จะลดหายไปทีละอันแล้วก็พอ B ตัวแรกไม่ต้องพูดตบมือแทนเนี่ย There was a man who has a dog and Bingo was his name. I N G O I N G O I N G O and Bingo was his name. O แล้วพอเที่ยวที่สองสองตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดปรบมือแทน แล้วก็ไปตัวนี้ปรบมือแทน จนสุดท้ายตบมือหมดเลย And Bingo was his name. Oh เห็นไหมคะเดี๋ยวมีเวลาดิฉันจะแถมให้นะคะ ตอนนี้เอาแค่ขั้นตอนของเราก่อนอ่ะพอบิงโกเสร็จตอนนี้อาจารย์ท้าพิสูจน์เลย เด็กจะ dictation ได้ dictation ถ้าเขาเขียนไม่ได้เขาดูที่ไหนเขาดูที่ไหนอาจารย์ Big Book แต่ตอนนี้เขาเขียน buffalo ถูกไหมถ้าเขาดูจาก Big Book เขาเขียนถูกไหมอาจารย์ buffalo ถูกต้อง เอาละอาจารย์หลายคนสงสัย โอ้ยมีแต่จำก็จำนะเด็กหน่อยสิไปยังไงเอาละค่ะ อาจารย์ขาเอาละขอกระเป๋าผนังหน่อยค่ะ ฮัลโหลโอเค อาจารย์ทางนี้เห็นไหมคะอาจารย์ดิฉันขยับนิดหนึ่งนะคะ เห็นทุกคนนะคะ เห็นทุกคน โอเค everybody, let's read this sentence together. One, two, three. โอเคนะคะเอาละคุณครูมีคำหนึ่งคุณครูไม่รู้จะเอาไปแทนตรงไหนลูก โอเค ถ้าหนูรู้คนไหนรู้นะคะอย่าแบ่งเป็นกลุ่มนะกลุ่ม one two three four five. Please raise your hand and say that word นะคะ And I would like you to put the word that I say any place, maybe this one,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  this one. I don't know, but you know, okay? What is this word? Raise your hand. ยกมือค่ะ ยกมือค่ะลูกคนไหนรู้จักหนูจะเอาไปแทนตรงไหนคะลูกขา Group 3 เอาละ group 3 หรือ 4 นะลูก เอาไปแทนเลยลูกไปแทนเลยเห็นไหม Is that correct? Yes, very good. Give her a big hand. Okay, very good. Why? Why she put the word pigs here? Why? It's an animal. A pig is an animal. A buffalo is an animal. ถ้าเด็กไม่รู้ animal แปลว่าอะไรลูก สัตว์ อาหารไปบอกเพื่อนข้างซ้าย animal แปลว่าสัตว์ ทางขวาลูก animal แปลว่า หันไปข้างหลังลูก animal แปลว่าสัตว์ หันมาข้างหน้า animal แปลว่า หลบ หลบไม่ทัน เต็มเต็มเลย โอเค It's an animal. Okay, everybody, let's read together. One, two, three. เมื่อกี้นี้เราเป็น buffalo ใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นอะไรแล้ว What is this? Cat. โอเค อ่ะ แทนที่ไหนเหมือนกันลูก แทนที่ไหนเหมือนกัน แทนที่ตรงที่เป็น animal เหมือนกัน ทับไปเลยลูก ทับไปเลย โอเค Very good. Okay, everybody give her a big hands. Okay, read the new sentence together. One, two, three. In the field. Okay. ทีนี้ทุกอย่างในมือครูนี้เป็นอะไรคะ They are all animals. Okay. What is this? Duck. One, two, three. What is this? Panda. One, two, three. Tiger. One, two, three. What is this? Bear. One, two, three. Bird. One, two, three. Penguin. One, two, three. Leave it, leave it. Thank you. What is this? น้ำมันท่วมมันมาอยู่ได้ One, two, three. แล้วมีได้จริงๆด้วย เพราะว่าจระเข้ยังมาอยู่ได้เลยนะคะ One, two, three. มันมายังไงเนี่ยอ่ะ One, two, three. โอเค again. ดิฉันจะพูดคำศัพท์อื่นที่ไม่มีในนี้นะคะ โอเค Dinosaur, crocodile, butterfly, ขี้เกียจ Do you know ขี้เกียจ What does it mean? Small small อะไร Small crocodile ขี้เกียจก็คือ lizard จิ้งจกนะคะ ถ้าอาจารย์จิ้งจกตกมาที่หน้าอย่าลืมนะคะ จอจอคืออะไร มันออกจูนจูน จอจอจูนจูนโอเค อาจารย์ก่อนจะไปประโยคอื่น อาจารย์ต้องกลับมาที่ไหนของอาจารย์ ประโยคเดิมของอาจารย์คือคำว่าอะไร อาจารย์อย่าเพิ่งไปไหน เอาคำว่า buffalo มาโอเค one two three. What is this? What is this? Who knows? Which place that can I put this market? The market, okay. Is that correct? Very good. Give her a big hand. Why? Why she put this word? Yeah, substitute from the field. Why? It's a place. A market is a place. Field is a place. Okay, read the new sentence together. One, two, three. อันนี้ไม่แปลกดูที่ชั้นมันเป็นของจริง One, two, three. Hotel. One, two, three. Hospital. One, two, three. ทำไมอะควายมันป่วยไม่ได้ เฮ้ย ควายเข้าโรงพยาบาลมีไหมจ๊ะช้างยังเข้าโรงพยาบาลในโรงพยาบาลอะไร สัตว์ โรงพยาบาลอะไร Canteen. One, two, three. บ้านใครมีห้องนอนแล้วดูกระจกก็จะเห็นมันอยู่ด้วย One, two, three. Again, please. Again, please. One, two, three. เดี๋ยวเดี๋ยว One, two, three. One, two, three.
One two three. มันไปแจ้งความเจ้าของมันหาย One two three. รวย One two three. โอ้ มันก็มีอยู่ตัวนี่แหละ ที่เหลือไม่ใช่ One two three. In the library. อ่ะ เรากลับมาประโยคเก่าของเราคืออะไรอาจารย์แล้ว One two three. แล้วถ้ามันไม่มีล่ะ อาจารย์ขาถ้ามันไม่มีล่ะ ตอนนี้มันมีถ้ามันไม่มีล่ะ ประโยคนี้มันไม่มีจะว่าไงอาจารย์ เอาละเอาละไม่มีว่าไงเนี่ยดิฉันขยับแล้วขยับเนี่ยเอาแล้ว มันไม่มีล่ะอาจารย์ ถ้ามันไม่มีล่ะ What is this word? Not เอาไว้ตรงไหนอาจารย์ เอาไว้ไหนไหน หลังควายเลย เอาไว้ที่ไหนอาจารย์ Very good. Okay, everybody, one two three. Dog. Cat. Crocodile. ดิฉันจะปิดตรงนี้นะอาจารย์อาจารย์จะได้ไม่สับสนนะคะ โอเค Again please. Dog. Cow. Crocodile. Fish. Bear. Panda. อ้าว I'm going to say two words. อาจารย์ค่ะนี่ฉันพูดสองคำนะคะ อาจารย์เรียงประโยคกลับให้ถูกต้องยกมือนะคะ แล้วกลุ่มไหนยกมือให้พูดก่อน อาจารย์เวลาเราเล่นกับเด็กเนี่ยอาจารย์จะให้เด็กยกมือแล้วก็พูดเลยนะคะ I'm going to say two words นะคะ แล้วก็ให้พูดเลยดิฉันจะสลับกัน ระหว่างอาจจะพูดสถานที่ก่อนแล้วก็พูดสัตว์ทีหลังก็ได้ เช่น house dog เพราะนั้นประโยคที่ถูกต้องต้องเป็นอะไร ทำไมเด็กทายถูกคะอาจารย์ทำไมเด็กทำถูกคะเพราะเราผ่านการทำไมการฝึกมาทีละขั้นทีละตอนอาจารย์นะ ไม่ใช่สอนทั้งหมดนี้ในเวลา1ชั่วโมงนะอาจารย์นะโอเคนะอ่ะต่อไปนะฉัน two words กลุ่มไหนยกมือขึ้นก่อนเลยนะคะเราจะให้คะแนนเป็นกลุ่มโอเคอย่าลืมนะ one two three four five โอเค canteen buffalo ทั้งกลุ่มเลยลูก one two three Hotel dog Elephant อ๋อ sorry elephant ยังเดี๋ยวจะบอกทีหลังโอเคcrocodile house now all together okay dinosaur hotel Tiger library แล้วภาษาอังกฤษอาจารย์สอนเนี่ย was not เป็นรูปเต็มนะลูกรูปย่อของ was not ก็มีนะอ่ะรูปย่อของ was not อาจารย์ก็เขียนสอนวิธีการเขียนเลยอ้าวเขียน was แล้วทำไมลูกเขียน was ใช่ไหมคะลูกwas not อย่างนี้ใช่ไหมลูกอ้าวเอามาติดกันเป็นรูปย่อลูกฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบพูดอะไรยาวๆแล้วเขาชอบอะไรที่รวบรัดตัวย่อมีเยอะอ่ะดูวิธีการย่อนะลูกนะวิธีการย่อลูก เขียน was ก่อนนะลูกนะเอา not มาเอา not เอา n ตัวแรกมาก่อน o เราไม่ต้องเขียนลูกเราใส่ apostrophe แล้วก็เอาอย่าลืมตัวสุดท้ายมาลูกอะไร t อ่านว่าอะไรลูก wasn't everybody wasn't พอชี้ทางนี้ทางนี้ยังพูดอีกเลย อาจารย์เวลาเทคนิคอาจารย์ใช้ไงอ่ะ คืออย่างนี้จะไปทางไหนก็ได้แล้วแต่ถนัดไงโอเค ออกกำลังกายทุกวันนะอาจารย์wasn't อ่ะ one two three wasn't ไปไหนล่ะ Thank you โอเค one two three buffalo house Tiger forest Buffalo zoo อาจารย์ขาเด็กจะไม่เชื่อว่าเด็กจะสามารถพูดประโยคตั้งเยอะแยะอาจารย์ขาแล้วมันมีเฉพาะแค่สัตว์ได้อย่างเดียว มีอย่างอื่นได้ไหม?